ชอบจัง ถ้ามีตั้งยี่สิบ ยี่สิบนะคะ อาหารที่บำรุงร่างกาย โดยเฉพาะบำรุงหัวใจและรักษาภาวะหัวใจเต้นผิดปกติได้ เราไปติดตามดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารที่บำรุงหัวใจ เรานำเสนอโรคหัวใจมาหลากหลายแบบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องโรคหัวใจอื่นๆตามมาอีก แต่ช่วงนี้ขอคั่นด้วยอาหารก่อนนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ก็มีตั้ง ยี่สิบ รายการนะคะ ที่จะสามารถดูแลหัวใจของท่านได้ เริ่มต้นจากตัวบำรุงที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนเนี่ยเป็นปลาที่มีไขมันดีนะคะ มีทั้งอยู่ในปลาซาดีนปลาทูก็ถือว่าเป็นอาหารที่ชั้นเลิศนะคะ ที่ดีเพราะว่ามีกรดโอเมก้าสูงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดภาวะความเสี่ยงของหัวใจเต้นผิดปกตินะคะ ช่วยลดภาวะหลอดเลือดแดงได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดกลุ่มไขมันที่อยู่ในหลอดเลือดเลือดแดงได้ดี แนะนำให้ทานปลาแซลมอน หรือเนื้อปลาที่มีไขมันดีอย่างน้อยนะคะ สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ จะดีมากๆนะคะ ปกติหลอดเลือดแดงคนเราเนี่ยจะเป็นสาเหตุนะคะ ที่มีปัญหาประจำนะคะ พออายุมากขึ้นก็จะมีไขมันแคลเซียมหินปูนนะคะ เกาะ แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มโรคเบาหวานก็มักจะมีปัญหาเรื่องขาดความยืดหยุ่นในหลอดเลือดนะคะทำให้กลุ่มของแคลเซียมหินปูนหรือไขมันเนี่ยไปเกาะได้มากขึ้น ดังนั้นการรับประทานอาหารนะคะ เพื่อทำความสะอาดหลอดเลือดจะเป็นหัวใจสำคัญของการปกป้องหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ แล้วก็ลดปัญหาหัวใจเต้นผิดปกติได้นะคะ อันที่สองนะคะก็คือข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ เพราะว่ามีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้สูง ก็เลยสามารถลดคอเลสเตอรอลได้ แล้วก็ไม่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ พอเราลดคอเลสเตอรอลออกได้ก็มีการขับออกได้นะคะ ทำให้ไขมันเราลดลง โดยเฉพาะไขมันในกระแสเลือด ต่อมากลุ่มตระกูลบลูเบอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ผลเบอรี่ มัลติเบอรี่ต่างๆนะคะ ก็ควรจะบริโภคเพราะมีประโยชน์ต่อหัวใจมาก โดยเฉพาะนะคะ สุภาพสตรีนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปถ้าทานผลไม้กลุ่มนี้นะคะ คุณจะนอกจากจะลดภาวะเสี่ยงของหัวใจวายลงได้ตั้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สารที่อยู่ในกลุ่มมัลติเบอรี่ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอนโทไซยานิน ฟลาโวนอยด์นะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระไม่พอยังช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ขยายหลอดเลือดหัวใจได้ดี แล้วยังแถมด้วยการชะลอวัยนะคะทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ สายตาดีขึ้นนะคะ สุขภาพมวลรวมของอแรงยืดหยุ่นนะคะ ของผิวหนังเนี่ยจะดีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พระเอกตัวต่อมาก็คือดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ที่ช่วยลดอาการหัวใจวาย และลดภาวะหลอดเลือดในสมองได้นะคะ เพื่อป้องกันหลอดเลือดในสมองตีบแตกตันนั่นเองนะคะ ซึ่งดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ถ้าเป็นช็อกโกแลตที่ทำจากโกโก้อย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีสารฟลาโวนอยด์ชนิดที่เรียกว่าโพลีฟีนอลนะคะ ที่ช่วยลดความดันโลหิต ลดปัจจัยการแข็งตัวของเลือด แล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บของเซลล์ได้นะคะ ใครว่าช็อกโกแลตไม่ดี ช็อกโกแลตดีนะคะ จากงานวิจัยนะคะ พืชตระกูลส้มค่ะ ที่มีฟลาโวนอยด์มาก โดยเฉพาะนะคะ กลุ่มมะนาวนะคะ ที่มีวิตามินซีสูง ก็สามารถป้องกันโรคหลอดเลือดในสมองตีบได้นะคะ ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ยังป้องกันการเกิดภาวะโรคหัวใจได้อีกด้วยนะคะ ต่อมาเป็นถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองเนี่ยเราจะรับประทานในรูปของเต้าหู้ก็ได้ หรือน้ำนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ โปรตีนจากถั่วเหลืองมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน มีไฟเบอร์ มีวิตามินเกลือแร่ที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ ถ้าเทียบกับนมหรือโปรตีนชนิดอื่นๆ โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยสามารถลด แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพซะด้วยสิคะ แสดงว่านะคะ ถั่วเหลืองหรือน้ำนมถั่วเหลืองก็เป็นทางเลือกหนึ่งของสุขภาพนะคะ ต่อมาคือมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งเนี่ยอุดมไปด้วยโพแทสเซียมที่สามารถลดความดันโลหิตได้ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงที่สามารถลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ พืชผักต่อมานะคะก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของพืชผัก เพราะว่ามีไลโคปีนสูง ไลโคปีนเนี่ยช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ แล้วก็กำจัดคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีออกจากร่างกาย แถมยังมีแคลอรี่น้อยนะคะ มีน้ำตาลในปริมาณที่ต่ำมาก ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับ คนที่อยากฟื้นฟูสุขภาพและหลอดเลือดนะคะ ที่ไปเลี้ยงหัวใจเนาะ ต่อมานะคะก็คือตระกูลถั่ว ตระกูลถั่วเนี่ยก็จะมีกลุ่มมอนนะคะ กลุ่มวอลนัทนะคะ กลุ่มพิทาชิโอ ถั่วลิสง แล้วก็ถั่วแมคคาเดเมียนะคะ ในถั่วเนี่ยมีวิตามินอ ี กรดไขมันโอเมก้า สามนะคะ แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีได้นะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าถั่วเม็ดเล็กๆเนี่ยอย่าประมาทเชียวนะคะ งานวิจัยหลายตัวบอกเลยว่าสามารถลดความเสี่ยงของปัญหาโรคหัวใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นะคะ ถั่ว ต่อมานะคะพืชตระกูลถั่วอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือฝักยาวหน่อย เมื่อกี้ถั่วเป็นเม็ดนะคะกลุ่มมองกุลวอลนัทต่างๆเนี่ยเป็นเม็ดเล็กๆตัวตัวต่อมาเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วเม็ดยาวๆเป็นฝักยาวๆนะคะก็คือก็คือจะมีถั่วแลนทินนะคะถั่วแขกถั่วพลูถั่วฝักยาวกลุ่มนี้จะเป็นโปรตีนชั้นเยี่ยมนะคะที่ให้ไขมันชนิด ที่ ไม่ทำลายสุขภาพนะคะแล้วก็ไขมันตัวนี้ยังสามารถช่วยย่อยสลายนะคะร่างกายทำให้เราเบิร์นเอาไขมันตัวไม่ดีออกมาได้มากขึ้นนะคะโดยควรรับประทานอย่างน้อยสี่ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คนที่เป็นเบาหวานได้อีก แสดงว่าการลดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานที่เกิดจากโรคหัวใจนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะสรุป ถั่วทั้งแบบเม็ด แล้วก็ถั่วฝักยาวที่มีความยาวเนี่ยเป็น พืชนะคะที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจหรือทำให้อัตราหัวใจเต้นผิดปกติได้นะคะต่อมาน้ำมันมะกอกค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวายได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นแหล่งไขมันอิ่มตัวเชิงเดี่ยว นะคะที่สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย กลุ่มไวน์นะคะกลุ่มไวน์ ไวน์แดงนะคะไวน์แดงนี่มีโพลีฟีนอลนะคะที่พบอยู่ในไวน์แดงเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ดี ช่วยลดความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ นะคะกำจัดอนุมูลอิสระได้ดีกว่าสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆและการดื่มไวน์เป็นประจำในปริมาณที่พอสมควรเนี่ยยังช่วยป้องกันภาวะหัวใจวายได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะชาเขียวชาเขียวนี่ตอนนี้กำลังนิยมมากเลยนะคะแต่นิยมเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าการดื่มชาเขียวมากกว่าสี่ถ้วยต่อวันสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับคนที่ไม่ดื่มนะคะแล้วก็ยังช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ แสดงว่าน่าสนใจนะคะ บรอกโคลีค่ะบรอกโคลีผักขมแล้วก็ผักคะน้ามีแคโรทีนแคโรทีนอยด์สูงนะคะก็คือจะมี สารกลุ่มนี้เพื่อจะต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะก็คือไม่ให้เกิดมะเร็งแล้วก็มีเส้นใยไฟเบอร์ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุกรดไขมันโอเมก้าสามที่ดีต่อหัวใจ ดังนั้นในหนึ่งมื้ออาหารเราควรมีผักกลุ่มใบเขียวนี้อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายและหัวใจให้ดีขึ้นนะคะ สิบสี่ รายการแล้วนะคะเหลืออีกหกรายการนะคะ ต่อมาคือกาแฟเฮ้ยใครว่ากาแฟไม่ดีนะคะจากงานวิจัยปัจจุบันนี้กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่ลดอัตราเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหัวใจโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองได้อุ้ย แสดงว่านะคะเราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็พิจารณาสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองแล้วล่ะค่ะ กาแฟนะคะสามารถลดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเสียชีวิตจากกลุ่มโรคดังกล่าว แต่เขาบอกว่านะคะ ถ้าเป็นกาแฟดำเนี่ยจะดีมาก นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล เพราะน้ำตาลเนี่ยจากงานวิจัยมีผลทำลายสุขภาพนะคะ และที่สำคัญไม่ควรดื่มกาแฟเกินวันละห้าถ้วยต่อวัน โอ้โห เยอะมากเลยนะคะเนี่ย แต่นี่ก็คือลิมิตสูงสุดนะคะ ที่ทานได้ที่ดื่มได้นะคะ ต่อมาเมล็ดแฟกหรือเมล็ดเชียนะคะ มีกรดไขมันโอเมก้าสามและมีไฟเบอร์ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง นะคะ สิบเจ็ดนะคะอะโวคาโด นะคะ ให้ไขมันที่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกับน้ำมันมะกอกอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะ ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและกลุ่มโพแทสเซียมสูงอีกด้วยนะคะ ลำดับที่สิบแปดเป็นทับทิมนะคะ ทับทิมเป็นผลไม้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายเช่นเดียวกัน โดยมีทั้งโพลีฟีนอลแล้วก็แอนโทไซยานินนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงนะคะ ทำให้หลอดเลือดแดงยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ พระเอกตัวต่อมานะคะ สมุนไพรใกล้ครัวใกล้ตัวเราด้วยนะคะ ก็คือกระเทียมค่ะ จากตำรายาจีนระบุเลยนะคะว่ากระเทียมแต่ละหัวเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนมีรสเผ็ด ช่วยเจริญอาหารแล้วก็ขับลมในลำไส้แก้อาการบิดนะคะ แก้ไอกากเกลื้อนนะคะ แล้วก็จากงานวิจัยก็ยังบอกนะคะว่ากระเทียมสามารถลดไขมันชนิดเลวนะคะ ชนิดไม่ดีในเลือด แล้วก็ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ได้ แล้วก็เพิ่มไขมันชนิดดีให้ร่างกายได้ด้วย นะคะ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบหลอดเลือดในหัวใจ นอกจากนั้นนะคะ กระเทียมยังมีฤทธิ์ลดความดันโลหิต ปริมาณกระเทียมที่แนะนำต่อวันนะคะ ก็คือ จริงๆทานนิดเดียวนะคะ สองถึงห้ากรัมนะคะ ถ้าเป็นกระเทียมหัวใหญ่นะคะ หรือ หนึ่งส่วนสี่ถึง ครึ่งขีดนะคะ หนึ่งในสี่หรือถึงครึ่งขีดนะคะ ต่อวัน โดยรับประทานพร้อมอาหารหรือลด เพื่อลดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ เวลารับประทานให้บดกระเทียมให้ละเอียดและรับประทานทันทีนะคะ อย่าทิ้งไว้นานสรุปนะคะ ข้อเสียของการรับประทานกระเทียมคือมักจะมีกลิ่นปากค่อนข้างรุนแรงนะคะ จึงจะต้องใช้การเคี้ยวใบชาหรือใบฝรั่ง หรือใช้น้ำชาแก่ๆบ้วนปากหลังจากบริโภคกระเทียมก็แก้กลิ่นปากที่เกิดจากการรับประทานกระเทียมได้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ บัวหลวงนะคะ บัวหลวงตำรายาจีนกล่าวว่า ใบบัวเองก็มีฤทธิ์เป็นยานะคะ แล้วก็มีฤทธิ์เป็นกลางลดฝาดขม แก้ร้อนใน แล้วก็แก้เลือดกำเดาออกได้ นะคะแล้วก็ช่วยห้ามเลือดรากบัวมีคุณสมบัติเย็นนะคะลดหวานแก้ร้อนในแก้เลือดกำเดา ดีบัวนะคะมีฤทธิ์เย็นลดขมดับร้อนที่หัวใจ และช่วยกล่อมประสาทแล้วก็ปรับสมดุลหัวใจกับไตได้นี่คือภาพของดีบัวนะคะอยู่ตรงกลางของเม็ดบัวนั่นเองนะคะ สำหรับการศึกษาทางเภสัชวิทยาพบว่าสารสกัดจากน้ำสารสกัดด้วยน้ำจากดีบัวนะคะมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตมีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อเรียบมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ มีฤทธิ์ลดความดันโลหิตและต้านการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ โดยปกตินะคะจะมีปัญหาก็คือเรามักจะมีการหลอดเลือดเรามักจะมีการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดนะคะในกรณีที่มีเชื้อโรคเข้ามานะคะแล้วก็ ตัวของดีบัวเองเนี่ยจะช่วยมีฤทธิ์ต้านจุลชีพนะคะลดการอักเสบนะคะ ถ้าเราสกัดสาร จากบัวนะคะด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยจะได้สารสเตปโตคอคคัสนะคะกรุ๊ป เอ ที่ทำให้นอนหลับดีแล้วก็มีฤทธิ์ช่วยลดปวดต้านการอักเสบได้แล้วยังให้สารอัลคาลอยด์ที่มีลดฤทธิ์ลดอาการปวดและลดการอักเสบได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ สารอัลคาลอยด์เนี่ยก็เป็นสารที่ที่ดีนะคะมีฤทธิ์ลดการปวดและแก้อักเสบได้นะคะเหมือนในกระท่อมนั่นเองนะคะโอ้โห ยี่สิบสมุนไพร ใกล้ตัวนะคะหาง่าย พอเริ่มมีความเข้าใจนะคะเราจึงเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์กันนะคะหมายถึงว่าวันนี้สรุปให้ฟังว่าอาหารเป็นยายี่สิบอย่างเนี่ยถ้าเราจะต้องเสียเงินซื้ออะไรนะคะเราควรพิจารณาว่า สิ่งที่เราซื้อนั้นมีประโยชน์กับร่างกายกับโรคอะไรบ้างนะคะทำไมต้องยกตัวอย่างเรื่องโรคหัวใจมาเพราะอุบัติการของการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจตอนนี้หรือทำให้ นะคะทำให้มีปัญหากับการทำงานเนี่ยก็คือโรคหัวใจเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ ถามว่าเกิดได้จากอะไรก็เกิดจากการบริโภคอาหารของเรานี่แหละนะคะ บางทีเราบริโภคอาหารที่ไม่ได้ระวังก็ทำให้ไขมันเพิ่มขึ้นในหลอดเลือดนะคะทำให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่นดังนั้นเราต้องต้องคืนสมดุลให้หลอดเลือดแล้วก็ลดไขมันที่เกาะอยู่ในหลอดเลือดให้ได้ เราต้องทำความสะอาดหลอดเลือดให้เป็นเพื่อศักยภาพของการลดปัญหาใหญ่ที่จะตามมานะคะวันนี้ก็อยากฝากไว้นะคะว่า ถ้าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะแล้วก็ติดตามหมอได้ที่ เพจของ YouTube นะคะ Hug Health and Herb นะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แอดตัวนี้นะคะเพื่อเข้าสู่ระบบการเรียนรู้นะคะแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆผ่านสมุนไพรนะคะของวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะภายใต้การนำของพระอาจารย์มหาขวัญชัยนะคะซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหมอก็เป็นสาขาที่สิบสามของพระอาจารย์ในการดูแลส่งเสริมเรื่องการใช้สมุนไพร แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกท่านเข้าใจระบบโรคอย่างมีคุณภาพนะคะ วันนี้นะคะหมอปอก็คิดว่าสิ่งต่างๆที่เราได้คุยกันไว้ทั้งหมดนะคะ มันก็เป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าท่านเสียสละเวลานะคะ ศึกษาเรียนรู้ไปกับหมอปอก็จะได้เรียนรู้ทั้งโรคหลายๆโรคสมุนไพรหลายๆตัว อาหารที่สามารถเลือกรับประทานเพื่อสุขภาพคนที่เรารักได้นะคะ วันนี้ก็คิดว่าข้อมูลที่หามานะคะ ก็คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าทางนี้ก็ตั้งใจรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้มากที่สุดนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าดี ฝากแชร์นะคะ ถ้าคิดว่าโอเคนะคะ เพื่อส่งต่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รับรู้เช่นเดียวกัน วันนี้หมอปอก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ